กลับมาต่อในช่วงนี้กับเม้าท์มันส์คันปากกันต่อนะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับกาแฟ SS Coffee Plus นะฮะกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงเลยคุณผู้ชมครับใครอยากจะดูแลสุขภาพกันตัวนี้มีสารไฟเบอร์มี L-Carnitine ในการเผาผลาญไขมันนะครับและที่สำคัญครับผู้หญิงอยากจะหุ่นแบบ muscle จะชาร์จ LS อย่างนี้นะครับสายออกกำลังกายนี้ต้องกินเลยเพราะมันจะดีคูณ2คูณ5คูณ10 ไปเลยนะฮะเพราะว่าทานกาแฟไม่อ้วนนะครับทานกาแฟไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันด้วยอร่อยด้วยหวานด้วยนะฮะแต่หวานนี้ไม่ใช่หวานน้ำตาลนะจ๊ะเป็นหวานจากหญ้าหวานนั่นเองแทนน้ำตาลนะครับวันนี้ให้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยคุณผู้ชมกับ SS Coffee Plus นะฮะนี่กล่องนี้ 1 กล่องเนี่ยนะครับ15 ซองกล่องละ350 บาทแต่วันนี้ถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ใช่ไหมคุณซื้อไปเลย 1 กล่องเดี๋ยวเราให้อีก ซื้อ 3 กล่องขออภัยซื้อ 1 กล่อง350แต่ถ้าซื้อ 3 กล่องแถมให้อีก 1 กล่องเอาเป็น 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ 090-089-9996 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code บนขวาหน้าจอได้เลยเนี่ยเอาไปเลย 4 กล่อง 1,000 บาทเองนะจ๊ะกับ AS Coffee Plus จ้านะครับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับไปดูนี่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเก๋ไก๋คลิปคู่แน็กหายหมดแฟนๆต่างสงสัยนะครับทางด้านของเพจอรรถรสเองนะฮะออกมาโพสต์ข้อความหลังแฟนๆเริ่มว้าวุ่นคลิปคู่ของแน็คชาลีหวานใจหายไปไหนทั้งที่แน็กเนี่ยเพิ่งไปออกรายการแฉเผยความรู้สึกกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ว่าคลั่งรักมากเลยนะฮะพร้อมกับแคปชั่นตั้งข้อสังเกตเพราะเรื่องงานหรือเรื่องปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ก็นี่แหละครับบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ครับนายเห็นแฟนคลับบอกว่าเก๋ไก๋ซ่อนคลิปหรือลบคลิปที่ถ่ายคู่กับแน็คชาลีออกฉันเพิ่งดูรายการที่แน็คชาลีไปออกแน็กเขาดูรักเก๋มากเลยนะแต่ในฝั่งของแน็กก็ยังมีคลิปมีรูปของเก๋อยู่จ้านะครับซึ่งนะถ้าในมุมของฉันนะ1ทางผู้ใหญ่อาจจะอยากให้โฟกัสที่งานแสดงหรือเปล่าอันนี้ที่คิดไว้2ฝ่ายหญิงงอนเวลางอนก็อาจจะมีการลบหรือซ่อนคลิปบ้างเป็นการเตือนนะฮะว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คืนดีกลับมาถ่ายคลิปร้องเพลงด้วยกันอีกนะขณะที่มีบางคอมเมนต์ถึงแน็กแนะนำว่าแน็กเนี่ย เก๋ไก๋เป็นประเด็นคลิปคู่หายไปด้วยว่าหายไปเพราะอะไรอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นนี้ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าทางผู้ใหญ่จริงเป็นไปได้เพราะเดี๋ยวเก๋ไก๋จะมีผลงานละครช่อง3นะ เรื่อง ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่หมายถึงว่าจะมีละครช่อง3แต่ไม่รู้เรื่องอะไรก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าหรือบางที อาจจะซ่อนเพราะงอนก็เป็นไปได้เอาจริงๆปะมันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรหรอกจริงๆอย่าไปคิดอะไรเยอะคุณผู้ชม FC ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะถ้าเขาจะซ่อนเขาจะลบมันก็เรื่องของเขาหรือถ้าเขาจะซ่อนหรือเขาจะลบเพราะว่าทางผู้ใหญ่ให้ลบ นั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะผู้ใหญ่มีการวางแผนไปแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณกำลังจะเป็นนางเอกเรื่องหนึ่งแล้วผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่สั่งลบ สั่งเดี๋ยวเอาภาพซ่อนภาพนี้ก่อนนะซ่อนคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมันมีผลต่อการโปรโมทละคร คุณจะหลบไหม ถ้าเป็นคุณคุณไม่หลบคุณไม่ซ่อนคุณไม่ได้งาน เอาอะไรกินนะเนาะ อยู่วงการบันเทิงอะคำว่าวงการบันเทิงก็วงการบันเทิงอะเนาะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับนี่เลยดีกว่าคุณผู้ชมไปดูเบลล่าบ้างนะครับเบลล่าเขาบอกว่าเฉลยแล้วนางเอกซุ่มคบเจ้าของโรงแรมนะฮะครั้งก่อนได้ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ว่างแล้วจีบได้ในงานนี้นางเอกสาวอารมณ์ดีอย่างเบลล่ารานีแคมเปญครับพอมีข่าวอักษรย่อนางเอกดังซุ่มคบหนุ่มเจ้าของโรงแรมก็เลยพุ่งเป้าไปที่นางเอกคนนั้นล่าสุดครับได้เจอเบลล่าในการเปิดตัวภาพยนตร์นะฮะนักรบมนตราเนี่ยนะฮะหลังจบงานก็ได้ขอสัมภาษณ์คุยกับเธอเลยนะบอกว่าเป็นนางเอกที่แอบ ซุ่มคบหนุ่มเจ้าของโรงแรมหรือเปล่านะฮะ ให้ทายบอกไม่ใช่ค่ะมีใครให้ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมมาจีบบ้างไหมนะเขาบอกว่าไม่มีเลยเจ้าค่ะนี่นะหัวเราะบอกไม่มีจริงๆและตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยถามว่างงไหมที่อยู่ๆมีชื่อเราเนี่ยไปบอกว่ามีหนุ่มโรงแรมมาจีบบอกว่าไม่งงเข้าใจได้นะครับบอกอยากมีไหมตอนนี้บอกเฉยๆเลยตอนนี้ยังไงก็ได้สำหรับเบลนะฮะตอนนี้สนุกกับการทำงานกับร้านด้วยค่ะเขาเปิดร้านใหม่เนาะเพิ่งแบบเมื่อ2 เดือนก่อนนะครับบอกว่าถ้ามีหนุ่มมาจีบเป็นเจ้าของธุรกิจถือว่าเป็นเป้าหมายของเราไหม เบลล่าก็ตอบว่าถ้ามีมุมมองแบบที่ทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมมองคิดได้เบลก็โอเคนะเบลรู้สึกว่าถ้าเกิดจะมีใครสักคนเข้ามาก็ขอให้เป็นคนรู้ใจช่วยคิดและช่วย support ด้วยนะครับ มีมูเรื่องของความรักหรือเปล่านะครับเบลล่าก็เลยบอกว่าต่อคิวพระแม่รัศมีอยู่เวลาไปมูเรื่องความรักก็จะขอเป็นเรื่องสุดท้ายขอเรื่องแรกก็คือเรื่องงานเลยนั่นเองนะครับไม่ใช่หรอกก็ขอบอกเป็นใครไปในวันนั้นนะกรีนไง ก็เป็นกรีนไงที่แบบว่า เป็นหนุ่มโรงแรมมาเขาก็ยอมแล้วว่าเป็นเขาแต่เขาไม่ได้คบกันไม่ใช่เบลล่าหรอก เบลล่าเขามีภาพยนตร์มีอะไรอะในเรื่องอะไรนะ ของเน็ตเขาเอ้ย Prime Video ไม่ใช่ Netflix Prime Video เนี่ย ที่นำเสนอไปเมื่อวานแล้วก็นี่เลย บุพเพสันนิวาส2นะ หรือว่าพรหมลิขิตนี่จะเข้าเร็วๆนี้ตุลาพฤศจิกานี้ดูได้เลยละคร teaser ออกมาแล้วโอ้โหเททวิตเตอร์ขึ้นอย่างถล่มทลายทวิตเตอร์ก็ขึ้นเทรนของเบลล่าขึ้นของแบบว่าพรหมลิขิตพรหมลิขิตคือบุพเพสันนิวาส2นะทางช่อง 3 ไปดูกันด้วยนี่แอบช่วยโปรโมทนะเพราะรอมานานมากดูวนภาคแรกมานานแสนนานเหลือเกินนะฮะก็ต้องไปรอดูแต่ว่าในกรณีของ ความรักเบลล่าบอกยังโสดนะจ๊ะยังไม่มีการคุยกับใครทั้งนั้นในเรื่องนี้ยังไม่มีการแบบซุ่มคบกับใครยังไม่มีหนุ่มโรงแรมยังไม่มีหนุ่มธุรกิจมาเลยแต่ถ้ามีมาแล้วขอแบบคนที่ทำให้เบลเติบโตได้นะฮะทำให้พัฒนาไปได้เพราะว่าเห็นเขาเปิดร้านเนี่ยแล้วก็มีดาราศิลปินไปเขาเรียกว่าให้ความต้อนรับไปร่วมเปิดกันนั่นแหละร้านวันแรกนะอย่างคุณมีนพิชยาก็ไปก็เห็นอยู่วันนั้นนะฮะน่ารักเลยร้านน่ารักด้วยอยากไปไม่รู้อยู่แถวไหนอะจำไม่ได้วันนั้นดูใน TikTok อยู่สีแบบเป็นร้านครับเหมือนอารมณ์คาเฟ่แต่เป็นร้านนั่นแหละไม่ใช่จะใช้คำว่าคาเฟ่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปได้แบบสวยๆมีมุมถ่ายรูปเลยอ่ะใคร รู้ว่าตรงไหนลองบอกพิกัดมาใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะกับร้านเบลล่านะฮะแต่ส่วนในกรณีของความรักก็ยังไม่ต้องเลยบอกว่าตอนนี้ว่างแล้วจีบได้ก็จริงแต่ยังไม่อยากให้ใครจีบโฟกัสเรื่องงานไปก่อนจ้านะครับอ้าวเดี๋ยวพักไปกันก่อนคุณผู้ชมครับนี่ขอบคุณ AA Coffee Plus ด้วยกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชมกล่องนี้รู้ไหมมันมี15ซองกล่องละ350 บาทดียังไงดีตรงที่ใครออกกำลังกายสายฟิตเนสทานแล้วไม่อ้วนกินกาแฟยังไงให้ไม่อ้วนกินกาแฟยังไงให้ไม่เป็นเบาหวานไม่ให้เป็นความดันต้อง SS Coffee Plus แถมที่สำคัญ burn ก็ดีเผาผลาญก็เด่นนะทำให้ร่างกายมี muscle มี LS เอวข้อที่ดีสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะกล่องก็สีสันเนี่ยน่ารับประทานมากนะครับวันนี้แนะนำเลย1กล่องมี15ซองกล่องละ350 บาทกับ SS Coffee Plus แต่วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยทีเดียวซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ 090-089-9996 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ SS Coffee Plus ราคานี้ที่มามันที่เดียวจ้า เดี๋ยวช่วงนี้พักไปอีกสักครู่ก่อนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันต่อกับเม้าส์มันส์คันปากครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ